สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่เก้าธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือสามกับแปด ห้ากับหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า จับคู่ก็สามหก หกสาม สามห้า ห้าสาม ห้าแปด แปดห้า แปดหก หกแปด หกห้าแปด ห้าแปดสาม สี่สามหก สามหกห้า แล้วก็หกเก้าแปดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย เช้ากับบ่ายห้ากับหกมาเหมือนกันเด้อ แล้วจับห้ากับเจ็ดให้เด้อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า จับคู่ก็ห้าหก หกห้า ห้าสี่ สี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดหก หกสี่ สี่หก สามห้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด หกสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้า นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เช้าก็บ่ายเลขมันจะมาลักษณะเดียวกันเด้อ เพียงแต่เปลี่ยนเราเปลี่ยนจากสามเป็นห้าเด้อ สี่ห้าหกเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ เพราะว่าสามมันอยู่ข้างหน้านี้แล้วเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหนึ่ง สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด ถ้าจะจับคู่ เลขคู่กับเลขคี่นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ